นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวยโอจี
คู่นี้เป็นคู่ที่ห้าครับกัมปนาท น.มีสุวรรณกับฝนหลวงเอราวัณนะครับ กรรมการบนเวทีกรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกคู่ต่อสู้ได้นั้นก็รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทจากแอนจาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารนะครับ ปวดท้องจุกเสียดแน่นแต่ก็มีค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทครับ จระเข้ฟาดหางนั้น สามหมื่น ครับน็อกคู่ต่อสู้ได้แล้วก็ชกกระดูเดือดเนียวใจก้าบาปวดท้องปวด เมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมครับมอบเงินสดคนละ สองพัน สำหรับนักชกที่ชกดูเดือดนะครับ น็อกกันทุกรูปแบบอย่างเมื่อสักครู่นี้เอโซลูปเอดีสามฝาดำก็มอบเงินสดให้ ห้าพัน เอโซลูปเอดีสามฝาดำเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกครับ กรรมการบนเวทีสนธยาแพรนันนะครับแล้วก็ชมมวยสนุกสนุก ต้องการ เครื่องขบเคี้ยวระหว่างชมนะครับก็เมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก ครับ มีทั้งซองละห้าบาทแล้วก็ซองละบาท ทาง บริษัทบอสบ็อกซิ่งโฟมจำกัดนะครับเวทีมวยสยาม ก็แสดงความยินดีด้วยครับกับเบียร์ช้างที่ได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับ ในการประกวด ที่ประเทศออสเตรเลียครับอันนี้ก็ยินดีด้วยกับเบียร์ช้างนะครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ รางวัลเหรียญทองในการประกวดเบียร์นานาชาติปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ นอกจากนั้นก็มีศึกเพชรยินดีครับวันศุกร์ สิบหก ตุลาคมคู่เอกของรายการชมไทยแลนด์ปิ่นสินชัยพบกับศักดิ์ศรีสิทธิโอแล้วก็มีคู่คำครับศรีสมเด็จลูกเจ้าพ่อเหมศักดิ์พบกับชาลีสอชัยธมิน ส่วนศึกย่ามวยไทยวันเสาร์หน้าครับ เราก็มีมวยรอบเบียร์ช้างลุงจรัสพิชิตมารพบกับสิทธิ์ลักษณ์ลูกทัพอากาศ นิติชัยเจริญสิริพบก้องศักดิ์เกียรติพลอยไพลินรมลานสิทธิ์กุงเริ่มพบออดน้อยเกียรติบุญเกิดและชายวัดวชิระรุ่งโรจน์พบธนูเพชรเกียรติวิวัฒน์วิพัฒน์ครับ อีกศึกหนึ่งครับวันจันทร์สิบสองตุลาคมนะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่เวทีมวยบางใหญ่ยุคทองนนทบุรีครับ คู่เอกนั้นแสนสุขปอแก้วแสนพบกับรุ่งตาปีปอสิงห์ใต้ ยี่สิบเอ็ดครับศึกดาวรุ่งชูเจริญ คู่เอกปีศาจแดงกอกุมารนนท์พบกับชาญฤทธิ์สิทธิโอครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ห้าของศึกเจ้ามวยไทย หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ ฝนหลวงน้ำเงิน ฝ่ายแดงคือกัมปนาท ก่อนจะขึ้นเวทีครับ กัมปนาทบอกกับคุณนกแลพยุทธสายคำบอกว่าซ้อมมาดี วันนี้ชกออกโทรทัศน์นั้นต้องตั้งใจพิเศษ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวฉะเชิงเทรานั้นให้กำลังใจ กัมปนาทอยู่บางปะกงครับอ้าวระหว่างนั้นกำลังใจไม่ไหวครับเจอก็ไปล่วงเลย แม่ก็มันจะขอกำลังใจจากพี่น้องชาวฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวเราคงจะได้ดูภาพช้าครับว่าจังหวะที่โดน อาวุธของฝนหลวงนั้นโดนกันยังไงนะครับ นี่แหละครับเข้าไปหักศอกขวาก็ไปที่บริเวณเบ้าตาครับโอ้ลูกนี้ กลุ่มเลยครับกลุ่มมันนี่ครับศอกขวาตรงเบ้าตากึ่งขมับครับ ปรากฏว่ากัมปนาทนั้น ถึงกับล้มครับทิ้งตัวเลยยกเดียวเท่านั้นเองครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี